สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาต่อในเกม Ao Oni ใน part ที่สองแล้วนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกัน หลังที่ part แล้วเนี่ย เราสามารถไปเอากุญแจชั้นใต้ดินได้นะครับ เราก็พร้อมไปชั้นใต้ดินกันแล้ว แต่อย่างแรกผมขึ้นไปดูเพื่อนผมก่อนได้ไหม ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อยู่ไหมจ๊ะ เฮ้ย ปลอดภัยดีทุกคน ทาคุโร่ อ๋อ ยังเรียกหาทาคุโร่อยู่เนาะ งั้นเราไปดีกว่า ส่วนเพื่อนคนนี้ก็ไม่อยู่แล้วเนาะ เออ โอเค โอเค มา ชั้นใต้ดิน ใช้กุญแจชั้นใต้ดิน แน่นอนจ้ะ เฮ้ย ไอ้กรี๊ด นั่นมันเสียงมิคานี่ มิคาเป็นไร ไปทำอะไรอยู่ เฮ้ย เออ อือฮือ ช่วยด้วยค่ะ มิคาโดนฆ่า อือ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วทางตัน ทางตัน อ้า มา เอาใหม่กันทุกคน Let's go รอบนี้เราต้องวนหน่อย วน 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 ขึ้นด้านบน ปึ๊บ เห็น เฮ้ย มันลงมาตามด้วยเหรอ พี่จ๋า อย่าตามนะ พอแล้ว โอ้ ไปแล้วทุกคน ขอบคุณพระเจ้า ปล่อยเราเป็นสุขเป็นสุขเถิด ไป เออ แล้วมิคาเป็นไงบ้างตอนนี้ สภาพนางไหวเปล่า ขึ้นไปดูมิคากันดีกว่า อุ๊ย เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นผักแล้ว งั้นเราไปชั้นใต้ดินกันเถอะ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้เหมือนมีของนะครับ ต้องทำยังไง ไม่มีทางขึ้น นี่คืออะไรอ่ะ มีตู้ให้หลบเหรอ อุ๊ย หลบได้ทุกคน งั้นก็ เซฟเลย เฮ้ย คือห้องมันมืดเหรอ เราใช้ไฟแช็กได้ไหม ไม่ได้นี่ ลองดูดิ อ่ะ ใช้ได้ทุกคน อืม เมื่อกี้ผมเห็นทางเข้านะ มันล็อกอยู่ อ๋อ โอเค งั้นออกก่อนก็ได้ครับ ทางด้านบนมีอะไร มันล็อกอยู่ อืม งั้น ทางนี้ล่ะ ไม่มีอะไรแฮะ เฮ้ย ด้านบนมีของครับทุกคน เราจะเลื่อนเก้าอี้ไปเอาของก่อนใช่ไหม ปึ๊บ โอ้ นี่ไงทุกคนได้ ฉันพบหัวแบน อะไรคือหัวแบนนะ แล้วเราเอาเก้าอี้ออกจากห้องนี้ได้ไหม ผมอยากรู้อะ แบบจะได้ไปเอาของแบบอีกห้องหนึ่งด้วย เฮ้ย ได้ทุกคน เพราะงั้น เซฟเลย หัวแบน หัวแฉก เป็นหัวอุปกรณ์ไหม อ๋อ เปลี่ยนไขควงเหรอ เปลี่ยนใช้ตรงไหนอะ ไม่ทราบ แฮะ แต่ลองไปเอาของตรงนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ พอออกขวา โอเค ได้ละ อุ๊ย ได้รับกุญแจห้องใต้ดิน เซฟเลย แล้วห้องใต้ดินอยู่ไหนอะ ฮะ นั่นมิคาไม่ใช่เหรอ ว้าย ว้าย ทุกคน <chuckles> มิคาเรากลายร่างแล้ว โอ๊ย โอ๊ย อย่านะ อย่าตามมา อย่านะ อย่า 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 อือ ไม่นะ มิคา เราเอง เพื่อนเธอไง โอ้ นี่เล่นดักหน้าเลยเหรอครับ เฮ้ย เออ เจอ safe zone ห้องน้ำฉันไปหน่อยเป็นไงล่ะ โอเค ไป เราก็ได้กุญแจห้องใต้ดินมา ใช่ไหม ใช่ เราต้องไปไหน คุกใต้ดิน มันก็ต้องทางนี้สิ ใช่ไหม เอ่อ ไฟแช็ก ใช่ไหมคุก อ๋อ เปิดได้แล้ว ปิดด้วย จำไว้เสมอ จุด เราต้องบันทึกบ่อยๆทุกคน นี่คือภาษาอะไรอะ คืออะไรอะ อ่านไม่ออก คืออะไร ฉันต้องมองผ่านอะไรหรือเปล่า มันผ่านกรงเหรอ อ๋อ มันคือ ห้าสามเจ็ดหก โอเค ห้าสามเจ็ดหก แล้วฉันต้องไปเปิดตรงไหนอะ เออ คืออะไรงง มีอะไรอีกไหม ทางลับ ไม่มีหรอ ฮะ คืออะไร มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะเหมือนแบบห้องที่แล้วเปล่าที่มันต้องกระดาษขูดอะ ใช่ไหม ไม่มี ไม่มีอะ ไม่มีเลย ยังไง หรือว่าฉันต้องเลื่อนอีก อ๋อ ต้องเลื่อนอีก โอเค อ๋อ อันนี้ก็ต้องใช้ไขควงใช่ไหม อ๋อ ได้แล้วทุกคน รหัสคืออะไรนะ ห้า ห้าอะไรนะ อ้าว นี่ ห้าสามเจ็ดหก อันนี้ใครอะ น่ากลัว ห้าสามเจ็ดหก สามเจ็ดหก ห้า สาม เจ็ด หก เรียบร้อย ฉันพบกุญแจโรงเรือน แล้วโรงเรือนไปทางไหนอะ ด้านบนเหรอ มีแค่ทางเดียวที่ไม่ได้เปิด นี่เหรอ มีค่ะ โอ้โฮ ทำไมเขาแสดงพฤติกรรมเหมือนคนเลยอะ ทำไมแบบไปแอบในตู้เลย อะไรเงี้ย แบบไม่เข้าใจ คือแบบคนที่กลายเป็นยักษ์เขาจะมีพฤติกรรมของคนก่อนเป็นยักษ์เหรอ งง แต่ คิดไปก็เท่านั้น ไปต่อกันดีกว่า ด้านบนใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ไปได้แล้ว ใช้กุญแจโรงเรือน อุ๊ย นี้แหละ ฉันต้องไปไหนต่อ อะ ขวาร้ายซ้ายดี อีกแล้ว จุดไฟ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าน้ำมัน อ้าว เรียบร้อย น้ำมันหมด เปิดไม่ออก อ๊ะ <laughs> อะไรเนี่ย คุณพี่คะ ปลดล็อกประตู อ๋อ <chuckles> คือมันให้เราตกลงไปเพื่อปลดล็อกประตูนี้เปล่า? โอ๊ย จะบ้า นี่ไปไม่ได้นะครับ แต่ต้องลงไปด้านล่าง เนี่ยมีทางไปต่อ ล็อกอยู่ คือต้องหากุญแจชั้นใต้ดินตรงนี้ โอเค เมื่อกี้หัวใจแทบวายนะทุกคน นี่คือทางไปไหนอะ ห้องนี้ ปิดไฟ เปิดไฟ งง คือตรงนี้มีอะไร หือ เอ่อ มีตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับที่ชูมือขึ้น อ่ะ ตรงนี้มีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ไม่มีลูกตา แล้วก็ไม่ชูมือขึ้น แล้วก็ตรงนี้ไม่มีตุ๊กตาอยู่ ไงต่อ คือต้องทำอะไร ไปก่อนดีกว่า แล้วห้องนี้มีอะไร อันนี้คือ คืออะไรอะ คือต้องเอา เอ้า กด อ๋อ กดปุ่มเพื่อย้อนกลับ กด X ที่ C ศูนย์ เพื่อออกเหรอ อ๋อ อ๋อ ก็คือต้องเอาหัวไปส่งเหรอ ตายแล้ว ฉันยิ่งไม่เก่งอะไรแบบนี้อยู่ เอื้อ มากด B สิ B แล้วเนี่ย ทำไมกดปุ่ม B ไม่ได้ กดปุ่ม B อ๋อ สับจอยหรือเปล่า โอเค เอาใหม่นะ ยังไงมันก็ทำไม่ได้ไม่ใช่หรือไง อ่ะ เลื่อนนี้ก็ตัน เลื่อนนี้ก็ไม่ได้ มันก็ต้องตันอยู่ดี ก็ตันเนี่ย ตัน นี่ก็ตัน มันทำไม่ได้ เนี่ย เลื่อนไม่ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย มันมีเชือกตรงนี้ด้วยอะ ไม่ดีมั้ง อันนี้มี ทำไมตุ๊กตาเป็นสีนี้ ฉันพบตุ๊กตา คืออะไรอ่ะ แล้วฉันต้องทำไงกับตุ๊กตาที่ฉันพบ เราทำอะไรกับตุ๊กตาได้บ้าง คือเผา จุดไฟ ชิ้นส่วนจานไม่ได้ อะไรอะ ไขควงเหรอ ทำอะไรไม่ได้ตุ๊กตา เข้าใจ หรือเราต้องไปวางเหรอ ลองไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม ทำอะไรกับตุ๊กตา ลองอันนี้ดีกว่า แล้วก็วาง โอ้ วางได้นี่ทุกคน อ้าว เก็บมาแล้ว วาง เออ เดี๋ยวลองวางตุ๊กตาดู อ่ะ วางแล้ว ไงต่อ ไม่มีอะไร งง อ้า อีมีค่ะ อ้า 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 <laughs> ทุกคนแล้วผมจะหนียังไงล่ะ มันหนีไม่ได้เนี่ย โอ้ย คือเราสามารถสวนกระแสอีมิคาออกไปได้ไหม แบบถ้ามันจะเดินมาหาเราตรงนี้ ได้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 ทุกคน เออ ได้กี่โมงวะ อี เอาใหม่ เอาใหม่ มิคามันจะดักเรา เอ้า อีรอบนี้ไม่ดักนะแหม แหม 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 ขึ้นไปด้านบนมีอะไรไหม อุ๊ย ฉันพบหลอดไฟ ฉันจะหลอดไฟไปทำไม ไม่เข้าใจ คือ แล้วห้องมันมืดมากเลยนะทุกคน ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ทางด้านขวา Oh my god ปล่อยฉันไปเถิด ยอมคุณแล้ว ปล่อยฉันไปเถิด ได้โปรด <laughs> ปล่อยไปเถิด ให้ฉันได้ทำ puzzle ดีๆกับเขาเถิด โอเค โอเค ทุกคนกลับมาทางขวา เออ ตรงนี้คืออะไรอะ มี นี่มันเตาผิง ไงต่อ จุดไฟได้ไหม จุดไม่ติด เยี่ยม แล้วฉันจะทำอะไรกับเตา เตาผิง อันนี้คืออะไรอะ ไม่มีอะไรนะทุกคน อย่าง ชั้นบนล่ะ ดูเหมือนว่าข้างนอกจะฝนตก โอเค ทางนี้ไปไหน ตรงนี้มีของด้วย อันนี้กระดาษอะไรอะ เอาไปขูดได้ปะ ไม่ได้ คือไขควงได้ไหม ไม่ได้ มันคืออะไร ไม่เข้าใจ ตุ๊กตาก็ใช้ไม่ได้ โอเค ช่าง ไม่ได้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไปเอาของกัน ได้รับไฟแช็ก เฮ้ย ทุกคน เราจุดไฟแช็กได้แล้ว ไหม น้ำมันไฟแช็ก นี่เติม อ่ะ นี่ใช้ไม่ได้ แต่ว่าเราใช้ไฟแช็กได้แล้ว ลงไปชั้นล่าง อ่า เนี่ย ๆ เราน่าจุดได้แล้ว ลองจุดสิ จุดเตาผิง จุด ไงต่อ จุดแล้วไงต่อ คือ จุดทำไม เออ จุดทำไม เข้าใจ ไปดีกว่า อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ อ๋อ มันมีห้องมืดอีกห้องนึงที่เราไม่ได้ไปนี่ทุกคน ห้องนี้ ห้องนี้ จุดไฟแช็ก แล้วก็จุด เทียน อ้าว ทาเคชินี่ อ๋อ เดปปี้ นายนั่นเอง ฉันนึกว่าแบบ เออ เฮ้ แล้ว อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ ทาเคชิ นายไม่เป็นไรเนาะ เออ อืม ไม่เป็นไรหรอก แต่นั่นมันก่อนหน้าเนี้ย จนกระทั่งตอนเนี้ย ก็ถูกเจ้าสุรกายนั่นน่ะ จับ อ้าว เราไม่สามารถหนีออกไปได้ แต่เพียงแต่ว่าฉัน แค่เพียงฉันไม่ ถ้าฉันไม่ชวนพวกนายมาที่นี่อะ อ๋อ เธอเป็นคนชวนเหรอ อ๋อ ทั้งหมดเป็นเพราะฉันคนเดียว อ้าว เป็นบ้าไปแล้ว งง แล้วเราต้องทำอะไร นี่คือที่แอบ โอเค เพื่อนมาเขาถึงมาแอบในห้องมืดเหรอ คืออสุรกายมองเราไม่เห็นในห้องมืดเหรอ ไม่เข้าใจ อ้าว เลื่อนได้ งั้นก็ไป เราต้องเลื่อนไปไหนอะ งง ขึ้นไปด้านบนเหรอ ใช่ไหม ไปกับอีรูปปั้นเพื่อนแกคนหนึ่ง ปึ๊บ อ้าว เลื่อนไม่ขึ้น อ้าว แล้วฉันต้องเลื่อนไปไหนอะ ด้านล่างเหรอ เออ อ้าว ไปด้วย เออ อ้าว หนูไม่ได้ทำแตกนะคะ ฉันพบหินสีน้ำเงิน หินสีน้ำเงินคืออะไรอะ ลองใส่หินในดวงตาตุ๊กตา อ๋อ อย่างงี้เองเหรอ แล้วไงต่อ ต้องลงไปชั้นแรกสิ Puzzle ตุ๊กตา นี่ไง เออ เราต้องทำไงต่ออะ เอาตุ๊กตาวางได้ไหม แล้วก็ปิดไฟ ไม่ได้ อ่ะ ฉันพบตุ๊กตา คืออะไร เอาไปแขวนเหรอ ใช่ คือฉันเอาตุ๊กตาไปทำอะไรอะ แล้วเก้าอี้นี้คืออะไร งง วางเหรอ ใช่ มาอีกฝั่งหนึ่ง เออ ตุ๊กตามาวางฝั่งนี้ งงอ่ะ ไม่เข้าใจ คือแบบ คือฉันต้องหลอดไฟไปทำอะไรตอนนี้ หลอดไฟไปทำอะไร เออ อุ๊ย แม่เจ้า ไม่ใช่เธอสิ แหม อ้ายก็ อ้ายก็ <chuckles> เออ ไปแล้ว หรือว่าชั้นบนมีอะไรหรือเปล่า เอาอะไรใส่ อ้าว เอาตุ๊กตาใส่เตาผิงได้ มันพบหินสีแดง พบหินสีน้ำเงิน คือ เอาตุ๊กตาไปเผาเหอะ แล้ว เอ๊ะ แล้วเอาตุ๊กตาไปเผาทำไมอะ อะไรอะ แล้วคือยังไงต่อ เอาไปใส่เหรอ? ใช่ อันนี้ อ๋อ ทุกตัวมีลูกตา แต่มันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ไม่มีลูกตาทุกคน นี่ ๆ ตัวนี้ไม่มี ไปใส่เหรอ? เฮ้ย ใช่จริงด้วย แล้วก็เอานี้ไปใส่ เรียบร้อย เอ๊ะ หัวหลุด หัวหลุดแล้วไงต่อ คือนางก็ไม่มีหัวสิ อ่อม หรือเอาหัวไปแปะในโปสเตอร์นั้นเหรอ? เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเรา <chuckles> ทุกคน เพื่อนเราฆ่าตัวตาย อือ แย่แล้ว พี่ บ้าไปแล้ว อุ๊ย นี่ไงแปะได้แล้วทุกคน รหัส หาจากไหนอะ? แล้วเพื่อนเราก็มาตุยด้วย เยี่ยม ไม่ work เลย ไม่ดีมาก เป็นอะไรที่สิ้นคิดมากแม่จ๋า เอ๊ะ คือเราเอาอะไรมาใส่แทนหัวนางได้ไหม? อ๊ะ ใช้หลอดไฟแทนได้เหรอ? อ่ะ ปิดไฟดิ คืออะไรอะ เป็นเงา รู้สึกเหมือนจะมีอะไรบางอย่างถูกปิดไว้ผนังนี้ เอาชิ้นส่วนได้ไหม? ได้ด้วย มันล็อกอยู่ อืม เราต้องหากุญแจห้องนี้เหรอ? คือฉันต้องหายังไงอะ คือแบบ ไอ้บ้า ไอ้บ้า คือเพื่อนเราไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอาไงก่อน คือต้องหากุญแจกับรหัส ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะหาจากไหนด้วยนะ เออ รูป รูปภาพนี้เหรอ อุ๊ย ห้าสองแปด ทำไมอยู่ดีมาบอกรหัสเราอะ ขากลับมีอะไรเปล่าเนี่ย ห้าสองแปด ห้าสองแปด ห้า สอง แปด ได้แล้ว ฉันพบกุญแจชั้นใต้ดิน ไอ้ชั้นนั้นไงทุกคน ที่ขังเปล่า? เฮ้ย ฮะ อีบ้า โอ้โฮ โอ๊ย อะไรอะ ผมรู้สึกเหมือนว่าคนที่โดนขังเนี่ย คนที่ ไม่ใช่คนที่โดนขังดิ คนที่ตุยที่เนี่ย เหมือนว่าทุกคนจะกลายเป็นแบบสัตว์ประหลาดหมดเลยนะ มืดอีกแล้ว ไฟแช็ก เออ คือ มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย ไงดีอะ ไปไหนอะ แย่แล้ว คือต้องไปไหนอะ มอง อุ๊ย อะไรอะ เป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็น คือเป็นห้องน้ำอย่างเดียวเหรอ? คุณไม่มีสวิตช์ไฟฉันหน่อยเหรอ? ฉันรู้สึกฉันมองอะไรไม่เห็นมาก ห้องนี้ไปไหน? เปิดไม่ออก Why? คือฉันต้องทำอะไร? เพราะตอนนี้ฉันมองอะไรไม่เห็นมาก ห้องใต้ดิน เปิดไม่ออก ต้องไปหา คือเราต้องไปหาทางเปิดห้องใต้ดินเหรอ? ออกก่อนดีกว่าทุกคน มืดเกิน มองอะไรไม่เห็นเลย แต่ตอนนี้ทั้งตัวเรามีแค่ ทางไปกุญแจแบบ ทางไปห้องใต้ดินอะ คือ งานหยาบ คำเดียวเลย งานหยาบมาก คือเราไปไหนไม่ได้นอกจากห้องใต้ดินนะ จริงจังนะเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค งั้นทุกคน part หน้าไว้มาชมกันต่อนะครับ ไว้จะเป็นยังไงติดตามชมกันนะ บ๊ายบาย